Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นี่ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผม เราจะมารีวิวครับผมบาวล็อกครับท่านผู้ชมก็ใช้งานล่าสุดเป็นยังไง ซึ่งมันมีตู้อ่าซึ่งมันมีตู้เข้ามานะตู้กาชาครับผมควรจะเปิดหาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมบาวล็อกนะฮะคือแต่อีกตัวหนึ่งคือแบบ คือแบบ แบบโอ้โหผมบอกเลยว่า มันไม่ควรจะเป็นตัวนี้นะเอา เอาตัวอนูบิสมาได้ไหมหรือว่าเอาตัวแบบบาวมายากลมาเคียงข้างได้ไหมทำไมต้องเอาไอ้ไอ้ไอ้บอสทีวีนี้มาผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ จี เอ็ม ครับผมโอ้โห เอามาเพื่ออะไรนะฮะมาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยกันเลยกันนะครับผมตัวนี้ครับผมมี damage ที่ทำได้ใส่เกียร์เรียบร้อยเนี่ยเก้าล้านนะฮะเก้าล้านสองครับผมพลังโจมตีเก้าล้านตุยตุยตุยเก้าล้านสองนะครับผมพลังโจมตีนะฮะโอ้โหเยอะจัดเลยฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะฮะคือพลังเวทโจมตีเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สามล้านฮะสามล้านนะครับท่านผู้ชมพลังชีวิตที่มีมากระจึงหนึ่งครับเก้าล้านสามครับผม เก้าล้านสามนะครับผมก็ระยะโจมตีจุดสามร้อยแปดสิบเอาจริงตอนตัวมาใหม่ๆเนี่ยยืนจุดสามร้อยแปดสิบอุ้ยไม่เก่งไม่เก่งแน่ๆโอ้โหยืนไม่ยืนไม่ไกลเท่าไหร่อะไรแบบนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหเกินคาดครับติด meta ยาวสุดๆเลยท่านผู้ชมโอ้โหยืนจุดสามร้อยแปดสิบนะท่านผู้ชมก็ cooldown อ่า cooldown skill หนึ่งเนี่ยแปดวิ cooldown skill สอง เก้าวิซึ่งเป็น cooldown skill ที่ค่อนข้างน้อยทั้ง skill หนึ่งและ skill สองกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่แร่เก้าดาวเนี่ย พันแปดร้อยนะแร่เก้าดาว พันแปดร้อย ได้ก็ลดแร่ไปแล้ว cooldown Ranger เก้าดาว max อยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะท่านผู้ชมมาเรามาดู skill หนึ่งกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะเป็นยังไงกันบ้าง skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill ที่บอกได้ว่า Death Metal โอ้ยน่ากลัวจัดจัดน่ากลัวจัดจัดเลยครับ Death Metal คือมึงต้องตายอ่ะมึงต้องตายมึงโดนกูเข้าไปมึงต้องตายเดี๋ยวเราไปดูครับเราไปดู test ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ครับจะเป็นยังไงฮะสำหรับเจ้าบาวร็อกตัวนี้ skill ยกเลิกอมตะยกเลิกผลลัพธ์ buff อย่างต่อเนื่องนะทุกคนยกเลิกผลลัพธ์ buff อย่างต่อเนื่องนะครับผมไม่ใช่แบบต่อเนื่องนะคือแบบอย่างต่อเนื่องฮะหกวินาทีนะครับอยู่ได้หกวินาทีนะ skill นี้ cooldown แปดวิด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็กว้างสาม ร้อยหกสิบ จุดนะครับไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ยังกว้างอยู่นะ skill หนึ่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือโดนทีไส้แตกนะทุกคนเออแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ test นะฮะเออ skill ต่อไปก็หยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบนะก็คือแบบยกเลิก debuff อ่ะเออทุกคนยกเลิก debuff อ่ะเออคิดดูโอ้โหดีจัดนะฮะแล้วก็ damage สามสิบ เท่านะฮะแล้วก็ใส่เกียร์แบบยกเลิกผลลัพธ์ของศัตรูอย่างต่อเนื่องบวกไปอีกสามวิครับตรงนี้ตรงนี้บอกไปเลยว่าบวกไปอีกสามวิเป็นเก้าวินะท่านผู้ชมโอ้โหแจ่มจัดเลยนะฮะโอเคครับ skill หนึ่ง damage สามสิบ เท่ามาดู skill สองยกหัวครับยกหัวอืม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 อย่างนี้นะครับผมก็เป็น skill โยกหัวครับเออเพิ่มหลบหกสิบเพิ่ม ใช้ทักษะหกสิบครับอยู่ได้นานเจ็ดวินาทีอันนี้ cooldown เก้าวิ skill กว้างแค่สามร้อยนะอันนี้ skill กว้างแค่สามร้อยแต่เพื่อนออกมายังไงมันก็ buff เพราะมัน buff ดีซะเหลือเกินมันโยกโยกโยกนะครับผมสังเกตได้นะฮะเอามาโยกหัวเฉยๆก็แจ่มแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าแจ่มมาก เก้าดาว max เนี่ยผมเนี่ยได้ทุกอย่างเลยได้ทุกอย่างเลยนะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีอันนี้ก็โดนแต่เน้นๆคือร่างโคลนจะแจ่มมากนะครับผมร่างโคลนจะดีมากนะ skill ค่อนข้างดีนะครับอ่าอันนี้ความสามารถขัดขวางการผลิตแร่ซึ่งตอนนั้นไอตัวขัดขวางการผลิตแร่นี่มันติดดีนะครับผมแล้วก็มันยังไม่มีไอเนี่ยไอนาฬิกานะครับผมมันยังไม่มีนาฬิกาหยุดห้าวิมาอันนี้คือติดดีจัดครับแล้วดีจัดนะความสามารถอีกอันหนึ่งก็คือต่อต้านการหลงเสน่ห์นะพวกไอลำนำเย้ายวนมาก็จะไม่โดดนะครับผมก็จะป้องกันได้นะครับผมอันนี้มัน รู้สึกว่านะครับผมอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออในในข้อมูลเว็บเนี่ยมันบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆไม่น่าจะใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเออนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าบาวร็อกตัวเน่นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไป test ด่านไอไอไอบอสนกก่อนนะฮะก่อนที่เราจะไปตี วี พี กันสักหน่อยนะครับผมเออไอบอสนกจะเป็นยังไงมันจะนู่นนี่นั่นไอ้ปล่อยตัวเดียวปล่อยตัวเดียวด่านสี่ร้อยสิบสี่ให้ดูก่อนปล่อยตัวเดียวด่านสี่ร้อยสี่สิบสี่ให้ดูก่อนเลยครับเออจัดมาดี จัดมาดีปล่อยรัวปล่อยรัวมาไปมึงเอาไปดิไปมึงเอาไปมึงเอาไปโอ้โหมันยืนมันยืนเอ้ยไม่ออก skill เฉยโอ้ไม่ออก skill เฉยเออเรียบร้อยโอ้โหตายตายโอ้โหดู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 ไอหัวม่วงๆตกลงมาเนี่ยคือถ้าเกิดได้ตกหนึ่งนี่คือเรียบร้อยนะคือดูแบบโอ้โห ดูปั๊ม <laughs> skill นี่เหมือนข้ามหลังนี่โอ้โหกระชอกมาถึงนี่กระชอกมาถึงนี่โอ้โหโหดจัดโอ้โหดูดิคือใครไม่มีผมว่ามันก็ยังเหนื่อยอยู่ จี เอ็ม ไม่ nerf เลยนะฮะ จี เอ็ม ไม่ nerf บาวล็อกเลยนะโอ้โหดูดิโอ้โหเกินไป เกินไปอีจานโอ้โห จี เอ็ม ไม่ nerf บาวล็อกเลยอะไรครับเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยกดออกไม่ทันเลยครับผมไปสามเก้าหกทุกคนสามเก้าหก จี เอ็ม ไม่ nerf บาวล็อกเลยนะครับผม ไปกดข้ามไปสามเก้าหกครับอยู่ไหนวะสามเก้าหกเดี๋ยวขอแบบเออกดสี่ร้อย สามเก้าหกมาสามเก้าหกไปตบไอ้บอสนกกันท่านผู้ชมมา ตบไอ้บอสนกกันนะครับผมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมเกียร์นี้ไม่ค่อยออก skill แต่ก็ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรครับน่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างอยู่นะท่านผู้ชมเดินออกมาได้ไหม เดินออกมาเลยบอสมึงตายอ่ะบอกเลยมึงตายบอสมึงตายโยกหัวไปไง ปั๊บแป้ง โอ้ my god อะไรเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่า โอ้โห โอ้ซีซาเลยเจ็บซีดเจ็บจี๊ดโอ้ยโหดจัดโหดจัด ลองอีกทีหนึ่งนะผู้ชม ลองอีกทีหนึ่งนี่โอ้โหแบบโยกหัวโยกหัวแล้วแบบ บ้าปั๊มมาไปโอ้โหโคตรแรงมาจัดไปฮะ โคตรแรงจัดเลยทุกคนมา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 มึงเดินออกมาดิมึงเดินออกมาดิมาออกมาออกมาเลยจะซัดให้หมดเลยเดี๋ยวรอไอหมีอีกตัวหนึ่งออกมาใช่ไอหมีหรือเปล่าเนี่ย ออกมาดิเฮ้ยเออไอหมีนี่มาครับผมโยกหัวโยกหัว โอ้โหปล่อย damage เลยนะปล่อย damage นะเออเอาโยกเฉยโยกสองโอ้โหมึงโยกสองทำไมมึงโยกทีเดียวก็จบแล้วเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อยไปดูดู damage ปั๊บปั๊มโอ้โหข้ามหลังทุกคน skill ยังข้ามหลังอยู่นะ ที เอ็ม ไม่ nerf เลยโอ้โห ที เอ็ม ไม่ nerf เลยยังเหมือนเดิมแป๊มโอ้โหเรียบร้อยจบเกมครับไป ไป พี วี พี กันจะเป็นยังไงครับผมจะไหวหรือเปล่าเล่นใน เล่นในอะไรนะเล่นในคอมนะจะไหวหรือเปล่าโอ้โห แรงจัดเลยจานโอ้โหมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม พี วี พี จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไป เจ เค ครับผม เจ เค Top สี่เฉยอ่ะโอ้โหมีตัวบินด้วยนะท่านผู้ชมมีตัวบินด้วยนะเออมาผมมีตัวบินอย่างนั้นเหรอบินมาบินกลับไม่โกงดีไหมไม่ดีกว่าเดี๋ยวดูทีมกันบินผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคทีมกันบินผมอยู่นี่แล้วก็มีบาวร็อกด้วยนะครับขอจัดทีมแป๊บนี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคมาจัดไปครับลุย มา เราเล่นใน พี ซี เราก็ต้องแบบเอ่อคอยดูก่อนนะครับผมการที่เราแบบเอ่อเอ่ออันนี้นะครับผมมาอย่างนี้แล้วเราก็กดอย่างนี้แล้วเราก็โดนแชร์แล้วเราก็โดนพัดนะฮะท่านผู้ชมโอเค แล้วก็พัดไปเลยครับผมมาจัดไปครับมาพัดไปแล้วครับผมนี่พัดกลับเหมือนกันแบบแช่ไปครับ ดู มีสีม่วงหรือเปล่า skill ผมพยายามปล่อยทางฝั่งนี้เลยนะครับผมเขามีตัวบินด้วยนะครับมีสีม่วงตกนี่เห็นไหมโอ้โห สีม่วงยังตกเรื่อยๆเลยครับคือ skill มันข้ามมันจะถึงยังป้อมอะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย skill หนึ่งกว้างสามร้อยหกสิบจุดเนี่ยผมว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่า skill มันข้ามไกลเกินนะครับผมข้ามไกลเกินนะครับผมโอ้โหโหดจัดเลยมาอีกสักเกมหนึ่งอีกสักเกมหนึ่งนะท่านผู้ชมจะเป็นยังไงครับผมเจอกับคุณวัดนะขอรีก่อนเลยแล้วกัน มาครับเจอกับ เอ็ม ดับเบิลยู ครับผมมีตัวเจ้าตัว เอ่อเรียกได้ว่ามีตัวโคนี่แชมเปญด้วยนะครับผมเออโคนี่แชมเปญแบบเออไม่ใช่แชมเปญนะฮะโคนี่โซดาไวท์ครับโคนี่ไวท์โซดาครับผมท่านผู้ชมเออจัดไปฮะมาดิก็มาดิกลัวอะไรแล้วกลัวอะไรแล้วมาครับผมท่านผู้ชมเขาพัดมาแล้วครับผมฝั่งผมก็แตกครับผมแตกยับยับเลยนะฮะเออโอ้โหเรียบร้อยจัดไปดีแบบเบิ่มเบิ่มติดนาฬิกาเพียบเลยทุกคนติดนาฬิกาเพียบแล้วเรามาดูครับจังหวะนี้จังหวะนี้บาวร็อกผมออกมาแล้วบาวร็อกผมโยกหัวเสร็จแล้วฟาดไปหนึ่งทีครับผมโอ้โห ปล่อยบาวร็อกรัวๆปล่อยบาวร็อกรัวๆโอ้โห สุดยอดครับผม แจ่มแจ่มนะบาวร็อกนี่ขาดไม่ได้ทุกคนมา ลุยกันต่อไปครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทีมคนนี้ไม่มีตัวบินครับลุยกันต่อครับลองอีกสักหนึ่งเกมนะท่านผู้ชมนะไปครับผม ตีให้แบบเบิ่มๆกันเลยทีเดียวนะครับผมตีให้แบบเบิ่มๆกันเลยนะฮะจัดไปครับผมมาลุยครับผมบาวล็อกครับปล่อยบาวล็อกเยอะๆหน่อยนะโอ้โห บอสมันพัดอีกแล้วอ่ะเออผมพัดกลับเลยแล้วกันพัดกลับเลยแล้วกันนะครับเออนี่นี่นี่มันไม่ใช้มันไม่ใช้ item ด้วยทุกคนมันไม่ใช้ item ด้วยครับผมแช่เลยเออนี่กูแช่ก่อนเลยกูแช่ก่อนเลยโอ้โหดู damage ดูหัวม่วงๆครับดูหัวม่วงๆครับดูหัวม่วงที่ฝั่งฝั่งตรงข้ามครับโดน skill ของเราเข้าไปครับโอ้โหติดยับยับโอ้โหติดยับยับโอ้โหเรียบร้อยโหดจัดโหดจริงเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหบาวล็อกของผม สุดยอดมากๆเลยครับผมเรียบร้อยฮะโอเคครับผมท่านผู้ชมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับบาวล็อกตัวนี้ผมมองว่า มันโยกหัวแบบนี้มันดูเท่มากเลยนะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT นะครับผม ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ควรที่จะเปิดหานะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะท่านผู้ชมครับ บ๊ายบายครับ